ดีเจเพชรจ้า ตอบชัดหลังโดนโยงเป็นดาราพอ เปิดเว็บพนัน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างมากก่อนหน้านี้ หลังจากที่นายอัจฉริยะ ได้ยื่นหลักฐานให้ตำรวจไซเบอร์ดำเนินคดีกับดาราซุปตาชื่อดัง ที่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ ที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เมืองทองธานี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายอัจฉริยะกล่าวว่า ดาราสองคนเป็นดาราชายชื่ออักษรย่อพออายุประมาณ สี่สิบ ปี ส่วนดาราสาวเป็นดาราวัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบ ปีทั้งสองคนยังมีผลงานในแวดวงบันเทิงอยู่ในขณะนี้ โดยได้ร่วมกับไฮโซสาววัยรุ่น ผมสั้นมีชื่อเล่นเป็นชื่อขนมรายหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบ ปีร่วมหุ้นกันเปิดเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันมีประมาณ เจ็ดสิบ เว็บไซต์รับแทงพนันทุกประเภทโดยเปิดมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ไฮโซวัยรุ่นยังไม่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงเหมือนปัจจุบัน โดยการส่งมอบหลักฐานดาราและไฮโซพัวพันเว็บพนันออนไลน์ครั้งนี้เนื่องจากมีผู้ใหญ่ ส่งข้อมูลมาให้ตนจึงส่งมอบให้กับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี รับไปสืบสวนสอบสวนเพื่อขยายผลจับกุมตัวมาดำเนินคดีเนื่องจากดาราและไฮโซ เปิดเว็บพนันมอมเมาประชาชน และเป็นกลุ่มเครือข่ายพนันออนไลน์ที่ไม่เคยปรากฏเป็นข่าวมาก่อน ซึ่งในอดีตทั้งดาราและไฮโซ ยังไม่มีฐานะร่ำรวยมากแต่หลังจากทำธุรกิจเว็บพนันก็กลับมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นแบบผิดหูผิดตา จากกระแสข่าวที่ออกมามีคนพยายามคาดเดาตัวตนของสามเจ้าของเว็บพนันดังกล่าวและดาราพอ นั้นคนได้โยงไปถึงดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัย ซึ่งขณะนี้เจ้าตัวได้เดินทางไปทำงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษ งานนี้ทำเอาแฟนคลับอดสงสัยไม่ได้ เข้าไปคอมเมนต์ในรูปภาพของดีเจเพชรจ้าว่า ในข่าวเขาไม่ได้หมายถึงเฮียใช่ไหม เห็นข่าวคุณอัจฉริยะหรือยังคะ โดยทางด้านดีเจเพชรจ้าตอบชัดปมดาราพอ เปิดเว็บพนันว่าไม่ใช่พี่แน่นอนจ้า ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถือเป็นการปฏิเสธอย่างชัดเจนว่าตนไม่ใช่ดาราชายพอ เจ้าของเว็บพนันอย่างแน่นอนนั่นเอง